สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องหาหอรมอโดยวิธีหารสั้นให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวโดยการเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด รอไว้เลยนะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดสองหน้านี้ค่ะ แต่คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูถึง สี่ ข้อ เราไปดูกันเลยค่ะ
อ่าทุกคนคะเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ข้อหนึ่งกันนะคะในหน้าที่ ยี่สิบ นั่นเองว่าการหาหอรมอของข้อหนึ่งจะหาอย่างไรนะคะเมื่อกี้อย่างที่ตัวอย่างที่ให้ใช่ไหมคะเอาลอกจดก่อนนะอย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยเขาให้หาหอรมอของอะไรคะลูกยี่สิบเจ็ดและอะไรคะและหนึ่งร้อยสามสิบห้าใช่ไหมเอ่ยอ่ะเรามาดูค่ะการตั้งหารสั้นนะคะก็คืออย่างนี้เลยค่ะปึ๊บแล้วเราก็เอาเลขกี่จำนวนคะลูกทั้งสองจำนวนนี้นะคะยี่สิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะใส่ลงไปก่อนอื่นเรามาดูนะคะยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเลขคี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็เป็นเลขคี่นะคะซึ่งปกติแล้วเราจะดูที่เลขห้าก่อนเลขห้าเนี่ยเราก็จะใช้ได้แม่ห้าถูกไหมคะมีแม่ห้าแม่เจ็ดแม่สามซึ่งเรามาดูเอ๊ะแม่เจ็ดเนี่ยเจ็ดห้าสามสิบห้าลงได้ไหมเอ๊ะลงได้นะแต่เจ็ดอะไรได้ยี่สิบเจ็ดเอ่ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง สิบสี่ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปดไม่มีฉะนั้นเราลองดูแม่อะไรดีคะแม่สามเก่งมากค่ะเราก็เริ่มจากแม่สามเลยนะคะไม่ต้องไปไหนไกลลูกสามคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ดเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ดและหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะเราจะหาทีละหนึ่งคู่ก่อนนะคะคือสามคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีถูกไหมลูกเราก็เป็นสิบสามก่อนนะคะเอาใกล้เคียงเนาะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสองใกล้เคียงสุดก็คือสี่แล้วนับต่อให้ได้สิบสามถูกไหมคะสิบสองแล้วสิบ สามเหลือเศษเท่าไหร่ลูกเหลือเศษหนึ่งนั่นเองนะคะชักห้าลงมาเป็นสิบห้านะคะเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบห้าแบบนี้เราท่องต่อเลยค่ะสามคูณแล้วได้สิบห้าลูกเก่งมากค่ะสาม ห้า สิบห้าเราก็จะได้อะไรคะลูกได้เลขเก้าและเลขสี่สิบห้าแต่เรายังจบไม่ได้ค่ะเพราะอะไรเอ่ยใครตอบครูได้เพราะอะไรคะอ๋อเพราะว่าเก้าและสี่สิบห้ามันยังไปต่อได้เก่งมากค่ะเอแล้วเราจะไปต่อยังไงดีคะลูกใช้แม่อะไรดีเลยแม่สามเหรอหรือแม่อะไรแม่เก้าเก่งมากเลยแม่เก้าค่ะเอาแม่เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้าคูณอะไรได้สี่สิบห้าคะเก้า ห้ สี่สิบห้า นะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เรามาดูต่อค่ะ หนึ่ง จบแล้ว ห้า จบแล้วเพราะอะไรคะลูก ถามหน่อย เก่งมาก การหารนะคะ โดยการหาหอรมอ เมื่อไหร่ที่ตัวที่เราต้องการหาเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะหนึ่งตัว เราจบเลยค่ะลูก จบแบบนี้เลยค่ะ โอเค และเราก็จะนำตัวที่เราหารได้ด้านหน้ามาทำอะไรกันคะ ว้าว มาคูณกันเก่งมากค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าอะไรคะ อ้าว เอ เอ็น เอส นะคะ หอรมอ ของใครคะลูก ของ ยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คืออะไรคะ คือ อ้าว คือ อะไร อะไรคูณกันคะ สามคูณกับเก้าค่ะ คือ สามคูณกับเก้า ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ฉะนั้นหอรมอข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้อต่อไป อันนี้ข้ออะไรลูก <coughs> ข้อหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ข้อหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูข้อต่อไปว่า นักเรียนทำได้กันไหมเอ่ย
ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างในการเขียนลงในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนใช้ปากกาแดงในการเขียนลงไปเพราะเป็นตัวอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูทิ้งภาพนิ่งไว้ให้ด้วยค่ะ
เรามาต่อที่ข้อสองกันเลยนะคะ โจทย์ให้ ห้าสิบสอง และ หนึ่งร้อยสี่ มา เหมือนเดิมค่ะลูก การหาหอรมอโดยการตั้งหาร นำ ห้าสิบสอง และ หนึ่งร้อยสี่ ไปใส่ในเครื่องหมายหารสั้นตัวนี้นั่นเอง นักเรียนดูนะคะ ห้าสิบสอง ลงท้ายนะคะ หลักหน่วยเป็นเลขสอง เลขคู่ และ หนึ่งศูนย์สี่ หรือ หนึ่งร้อยสี่ ลงท้ายเป็นเลขคู่อีกแล้ว แสดงว่าเลขคู่เนี่ย มันจะมีเลขอยู่ตัวหนึ่งที่ทำไมคะลูก หาเลขคู่ได้ทั้งโลกเลย เลขอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ ก็คือเลขสองนั่นเองนะคะ เราก็ใช้แม่อะไรคะ โอเคค่ะ แม่สองเราไม่ต้องซีเรียสนะคะ แม่เลขสองอะค่ะ อ่ะ มาดู สองคูณอะไรได้ห้า ไม่มีเก่งมากค่ะ ขอใกล้เคียง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สอง คูณกันได้สี่ เหลือเศษหนึ่งนะคะ กลายเป็น สิบสอง นั่นเอง สองคูณแล้วได้สิบสองค่ะลูก สองคูณแล้วได้สิบสอง เก่งมากค่ะ สอง หก สิบสอง ต่อไปค่ะ ในเมื่อหนึ่งน้อยกว่าสอง ขอขอเป็นสองตัวนะคะ อ้าว สองคูณแล้วได้สิบลูก โอ้ เยี่ยมเลย สอง ห้า สิบ สิบหมดแล้ว เหลืออีกหนึ่งตัวคือสี่ สองคูณเลยได้สี่ค่ะ สอง สอง สี่ เก่งมากเลย อ่ะ เรามาดูค่ะ ยี่สิบหก และ ห้าสิบสอง ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ อ่า เมื่อกี้อะไรเอ่ย อะไรหารได้ สองไงลูก เห็นไหมสองหารห้าสิบสองได้นี่ก็เลขอะไรคะลูกห้าสิบสองแถมยี่สิบหกก็ยังลงเป็นเลขคู่ ฉะนั้นเราหารต่อด้วยแม่อะไรเลยคะลูก แม่สองเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูค่ะสองคูณอะไรได้สองเอ่ยสองคูณหนึ่งต่อไปสองคูณอะไรได้หกคะสองคูณสาม ห้าสิบสองไม่ต้องคูณแล้วค่ะ เพราะอะไรเอ่ยคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมลูก เราก็เอายี่สิบหกมาใส่ได้เลยอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะสิบสามและยี่สิบหกเกิดอะไรขึ้นคะสิบสามเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเป็นจำนวนเฉพาะ เมื่อสักครู่ตอนข้อหนึ่งคุณครูได้อธิบายแล้วว่าถ้าเราหารไปเจอจำนวนเฉพาะเพียงแค่หนึ่งตัวทำไมคะเราสามารถที่จะหยุดการ หาหอรมอเลยใช่ไหมเอ่ย แต่ ค่ะแต่อ่าแต่คืออะไรคะคุณครูคะแต่ข้อนี้ยกเว้นค่ะเพราะอะไรคะลูกก็เพราะว่าสิบสามเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะก็จริงแต่สามารถคูณสองแล้วได้อะไรคะ ยี่สิบหกเราจึงต้องหารต่อไปอีกหนึ่งครั้งโดยใช้แม่อะไรเลยคะลูกแม่สิบสามค่ะสิบสาม หนึ่ง สิบสามและสิบสามคูณสองได้ยี่สิบหกเหลือหนึ่งกับสองจบแล้วค่ะจบแล้วฉะนั้นข้อนี้ทำไมคะลูกอ่า หอรมอของห้าสิบสองและอะไรคะและหนึ่งร้อยสี่คืออะไรคะลูก คือเอาอะไรคูณกันเอ่ยเอาตัวที่เรา หารด้านหน้าที่หารได้นะคะก็คือสองคูณกับสองแล้วก็คูณสิบสามนั่นเองนะคะสองคูณกับสองแล้วก็คูณสิบสาม สองคูณสองเป็นสี่และสี่คูณสิบสามได้เท่าไหร่คะสี่คูณสิบสาม เก่งมากค่ะห้าสิบสองเอ๊ะเลขมันคุ้นๆจังเลยเลขคุ้นๆจังเลยเหมือนอะไรคะลูก เหมือนตัวนี้เลยไหมคะเหมือนตัวนี้เลยไหมข้อหนึ่งก็คุ้นๆไหมคะอ่าเริ่มไม่ยากแล้วนะคะเราก็ตอบค่ะดังนั้นนะคะดังนั้นหอรมอของห้าสิบสองและหนึ่งร้อยสี่ก็คือห้าสิบสองนั่นเองเดี๋ยวคุณครูก็จะมีตัวเฉลยนะคะให้นักเรียนดูเปรียบเทียบไปด้วยนะอันนี้คือการแสดงวิธีทำนะคะในการทำต่อไปเราไปดูข้อสามกันเพื่อความเข้าใจมากขึ้นจ้ะ
ค่ะสองข้อจบไปแล้วหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างของข้อสองนั่นเองค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะทิ้งภาพนิ่งไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะให้นักเรียนลอกด้วยปากกาสีแดงเราไปต่อข้อสามกันเลย
เรามาถึงข้อสามกันแล้วนะคะโจทย์ข้อสามมีเลขมาให้เราสามจำนวนค่ะจำนวนแรกคือเลขอะไรลูกสิบสองต่อไปคือสามสิบและตัวสุดท้ายคือหนึ่ง ร้อยสามสิบแปด นักเรียนคะเหมือนเดิมค่ะลูกเราเอาจำนวนที่โจทย์ให้มาใส่ในเครื่องหมายอะไรคะลูกหารสั้นนั่นเองค่ะเราได้เลขทั้งหมดสามจำนวนเรามาพิจารณาเลขจำนวนแรกสิบสองเป็นเลขคู่สามสิบเป็นเลขคู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดลงท้ายด้วยแปดก็เป็นเลขคู่จำได้ไหมคะเลขคู่ในโลกนี้ตัวอะไรสามารถคูณได้หารได้จ๊ะเก่งมากค่ะเลขสองเราไม่ต้องไปแม่อะไรไกลเลยลูกก็แม่สองเลยค่ะ คูณเลยค่ะลูกอะไรคูณสองได้สิบสองคะ ว้าวเก่งมากเลยค่ะหก สอง สิบสองพอสามสิบนักเรียนใจเย็นนะลูกนะไปทีละตัวเพราะว่าสามนะมากกว่าสองถูกไหมลูกฉะนั้นสอง หนึ่ง สองเหลือเศษเท่าไหร่คะลูกเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นสิบ สองคูณเลยได้สิบคะสอง ห้า สิบต่อไปค่ะในเมื่อหนึ่งน้อยกว่าสองเนาะเราดูสิบสามไม่มีหรอกถูกไหมเพราะสิบสองได้อะไรลูกหกฉะนั้นใกล้เคียงที่สุดก็คืออะไรคะคือหกค่ะและนับต่อให้ได้สิบสาม หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองนับอีกหนึ่งเป็นสิบสามฉะนั้นเหลือเศษเท่าไหร่คะเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่คะลูกกลายเป็นสิบแปดเห็นไหมคะอ้าวสองคูณแล้วได้สิบแปดเอ่ยว้าวคุณครูได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าสิบสองคูณเอาขอโทษค่ะสองคูณเก้าได้สิบแปดเก่งมาก ว้าวเรามาดูค่ะหกเป็นเลขคู่สิบห้าเป็นเลขคี่หกสิบเก้าเป็นเลขคี่เฮ้ย ทุกคนคิดว่าจบแล้วเพราะว่าหารต่อกันไม่ได้แล้วใจเย็นลูกใจเย็นจำได้ไหมคะแม่ห้าเนี่ย นอกจากเลขห้าแล้วก็ยังมีเลขสามกับเลขอะไรคะเลขเจ็ดอ้าวเลขเจ็ดคูณอะไรได้หกไม่มีฉะนั้นเราลองมาดูแม่อะไรคะลูกแม่สามเก่งมากค่ะหารต่อเลยลูกด้วยแม่สาม สามคูณอะไรได้หกคะ ว้าวสามสองหกแล้วสามคูณอะไรได้สิบห้าเอ่ย สามห้าสิบห้าต่อไปค่ะใจเย็นๆสามคูณอะไรได้หกคะสามสองใช่ไหมลูกและสามคูณอะไรได้เก้าคะว้าวสามสามเก้าทีนี้เรามาดูค่ะลูกสอง เป็นจำนวนเฉพาะห้า เป็นจำนวนเฉพาะยี่สิบสามใช่จำนวนเฉพาะไหมนะ ใครจำไม่ได้กลับไปดูนะคะว่าจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงร้อยมีเลขอะไรบ้างทีนี้เรามาดูค่ะในเมื่อเราเจอจำนวนเฉพาะสองตัวเราจบแล้วค่ะลูก ข้อนี้ก็จบแล้วไปต่อไม่ได้แล้วหรมจบแล้วค่ะหรมข้อนี้สรุปให้หน่อยหรม ของ สิบสอง สามสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คือเอาอะไรคูณกันบ้างคะ เอาสองคูณสาม แค่นี้เองเหรอคะคุณครู ใช่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ คือสองคูณสามเท่ากับหก แล้วเราก็ตอบว่าดังนั้นอะไรเอ่ย ดังนั้นหอรมอของ สิบสอง สามสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ก็คือ หก นั่นเองค่ะ โอเค เริ่มไม่ยากแล้ว เราไปดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันค่ะ วันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูถึง สี่ ข้อกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาถึง ตัวอย่างข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะสำหรับข้อสี่คืออะไรคะลูก โจทย์ให้มา สามจำนวน สิบหก สี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ เรามาหากันเลยค่ะจำนวนแรกเป็นเลขคู่ จำนวนที่สองเป็นเลขคู่ จำนวนที่สามเป็นเลขคู่ คุณครูเคยบอกแล้วเลขคู่นั้นมีเลขอยู่หนึ่งตัวหารได้คูณได้แน่นอนคือเลขสอง เอ๊ะแต่เรามาดูนิดหนึ่งค่ะ มันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างทำไมคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เรามาแยกดูว่าเลขคู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ มีสอง มีสี่ มีหก มีแปด เราลองมาดูค่ะ ถ้าแม่สองอ่ะ มันหารได้แน่ๆ ถูกไหม ลองดูแม่สี่นะคะ จะได้ไหมนะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก อุ๊ย ได้ด้วย สี่หนึ่ง สี่ สี่สอง แปด เฮ้ย ได้อ่ะ ต่อไปค่ะ สี่สาม สิบสอง และ สี่สอง แปด เย้ เราไม่ต้องหารแม่สองแล้ว เราหารแม่อะไรไปเลยค่ะลูก หารแม่สี่ไปเลยค่ะ เมื่อกี้เราท่องแล้วนะคะ สี่สี่สิบหก สี่หนึ่งสี่ สี่สอง แปด สี่สาม สิบสอง และ สี่สอง แปด เรามาดูต่อค่ะ เลขคู่ เลขคู่ และเลขคู่ คุ้นๆไหมคะ สี่ สิบสอง สามสิบสอง แม่อะไรนะ ว้าว มีคนกระซิบมาว่าแม่สี่ค่ะคุณครู แม่สี่เลยค่ะ สี่คูณอะไรได้สี่ลูก คูณหนึ่งค่ะ สี่คูณสามได้สิบสอง ต่อไปค่ะ เอ๊ะ สามสิบสอง สี่คูณอะไรนะ เก่งอีกแล้ว สี่ แปด สามสิบสอง ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ ได้หนึ่งแล้ว ได้สามเป็นจำนวนเฉพาะ ได้แปด แต่แปดไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แต่ทั้งสามตัวนี้หาต่อได้ไหมคะลูก หาต่อไม่ได้แล้วนะคะ หอรมจะต้องหาได้ทุกจำนวนนะคะ หาได้ทุกจำนวนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ หาออกมาแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าหนึ่ง สาม แปด หาหนึ่ง สามไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นหอรมข้อนี้จบแล้วค่ะ เราสรุปได้เลยนะคะว่าหอรมของ สิบหก สี่สิบแปด และอะไรคะลูก และหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด คืออะไรคะ เอาอะไรคูณกัน เอาตัวที่เราหารได้มาคูณกันนะคะ ก็คือคือ สี่คูณกับ สี่ เท่ากับ สิบหก ดังนั้นหอรมอของ สิบหก สี่สิบแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คือ คืออะไรคะ ลืมเขียนคือเลย คือ สิบหก นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยมีตัวอย่างให้นักเรียนดู สี่ ข้อ และเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งของตัวอย่างให้นักเรียนดู นักเรียนคะ เราจะไปดูกันว่านักเรียนจะทำอะไรต่อ วันนี้งานไม่เยอะ งานมีคะแนนด้วย ให้นักเรียนนะคะดูซ้ำ นักเรียนสามารถดูคลิปซ้ำไปซ้ำมาวนไปวนมา เพราะว่าคุณครูเอาลง YouTube นักเรียนอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะลูก หนูต้องค่อยๆดูมันเป็นเรื่องใหม่ หนูต้องค่อยๆดู รับรองว่าหนูทำได้แน่นอน วันนี้นะคะเราจะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ตัวอย่างทั้งสี่ข้อที่คุณครูได้ทำให้นักเรียนดู หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่นักเรียนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดทำกันต่อนะคะ ในข้อ ห้า ถึงข้อ แปด ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะอุ๊ย อะไรเอ่ย เป็นการเก็บคะแนนเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งไว้ให้เป็นภาพนิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นรูปภาพ นักเรียนคะดูค่ะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนเนี่ยเติมลงไปเลยนะคะ ลอกโจทย์ลงสมุดค่ะ ทุกคนลอกโจทย์ลงสมุด แล้วก็เติมคำตอบลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ส่วนข้อสอง ให้นักเรียนแสดงวิธีทำ ซึ่งคุณครูก็ได้ช่วยไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว ที่เหลือนักเรียนก็ทำมานะคะ จะได้มีคะแนนเก็บกันค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เจอกันวันพุธจ้า